โอ้ ป่าซาง ดินแดนความหลังที่ช่าง
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านน้ำดิบเหนือ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลน้ำดิบ ห่างจากอำเภอป่าซางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร มีจำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนแยกเป็น ชาย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตรกรรมได้แก่ ทำสวนเลี้ยงสัตว์ค้าขายและรับจ้าง มีรายได้เฉลี่ยจำนวน เก้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อคนต่อปี เป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตแบบสังคมชนบท ประชาชนตั้งบ้านเรือนอาศัยมีบริเวณเขตติดต่อใกล้ชิดกัน มีการรวมกลุ่มที่มีลักษณะเป็นเครือญาติมีความเอื้ออาทรพึ่งพาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สานและอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมดั้งเดิมโดยมีวัดโบสถ์น้ำดิบเป็นศูนย์รวมใจ มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนอาทิกระเทียมดอ ไข่เค็มไอโอดีน ถั่วเน่าเมอะ และแคบหมู บ้านน้ำดิบเหนือได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต นำพาหมู่บ้านสู่การเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปรากฏผลดังนี้ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ครัวเรือนในหมู่บ้านน้ำดิบเหนือมีการปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคร้อยละเก้าสิบ ปลูกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบชนิดเช่นชะอม พริก ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ชะอมโหระพา กะเพรา สะระแหน่ ผักแพรวหรือผักไผ่ ผักชีฝรั่ง มะเขือเป็นต้น มีครัวเรือนต้นแบบนางศรีวัดโอดนันการปลูกพืชผักสวนครัว ที่ได้นำศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาปรับปรุงพื้นที่ มีการขุดสระ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ ปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้มากกว่า สามสิบ ชนิด และการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเป็นการลดต้นทุนการผลิตในภาคการเกษตร ลดการใช้ปุ๋ยเคมี นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าผักของหมู่บ้าน และครัวเรือนต้นแบบนายพงเอกชัยวันมีการปลูกพืชผักสวนครัว ที่ได้นำศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาปรับปรุงพื้นที่ มีการขุดสระ เลี้ยงปลา ปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้บริเวณรอบบ้านมากกว่า สิบ ชนิด และการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองเป็นการลดต้นทุนการผลิตในภาคการเกษตร ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ครัวเรือนในหมู่บ้านน้ำดิบเหนือมีการแปรรูปอาหารเช่นกระเทียมดอ ไข่เค็มไอโอดีน ถั่วเน่าเมอะ และแคบหมูเป็นต้น ซึ่งใช้วัตถุดิบภายในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนและจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน นอกจากนี้บางครัวเรือนสามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ในการแปรรูปอาหารให้แก่คนในชุมชนและนอกชุมชนได้ การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การบริหารจัดการขยะแบบ สาม อาร์ เอส Reduce Reuse Recycle การใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ โดยสมาชิกในชุมชนร่วมกันคัดแยกขยะและจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาขยะในชุมชน เพื่อลดปริมาณขยะให้เหลือให้น้อยที่สุด และนำขยะที่คัดแยกแล้วมาสร้างมูลค่าให้กับชุมชน ครัวเรือนมีการจัดสุขลักษณะหลังบ้านน่าดู ในบ้านน่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง มีการปลูกดอกไม้ประดับและสร้างสีสันให้แก่ตัวบ้าน มีการปลูกพืชผักตามรั้วบ้าน ครัวเรือนมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการนำขวดพลาสติกมารีไซเคิลทำกระถางต้นไม้ ดอกไม้ไว้ประดับตกแต่งภายในบ้าน ส่งเสริมการใช้ถุงผ้าแทนถุงกระดาษหรือถุงพลาสติก การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีการปฏิบัติศาสนกิจอยู่อย่างสม่ำเสมอและในวันสำคัญต่างๆ เช่นทำบุญตักบาตร แต่งกายอย่างเหมาะสม อนุรักษ์สืบสานไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามเช่นประเพณีสงกรานต์ ทำบุญวันขึ้นปีใหม่ ฟังธรรมในวันพระ การร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา ร่วมพัฒนาปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะภายในหมู่บ้าน การออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการรำวงย้อนยุคหรือบาสโลบ การเล่นเปตอง นอกจากนี้ยังเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเด็กเยาวชนและประชาชนตำบลน้ำดิบเป็นประจำทุกปี การบริหารจัดการชุมชน บ้านน้ำดิบเหนือมีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยผู้นำชุมชนและประชาชนในหมู่บ้านร้อยละเจ็ดสิบมีส่วนร่วมในกระบวนการคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจในการบริหารจัดการชุมชน ได้นำข้อมูลจปทกชชสองค ข้อมูลจากการวิเคราะห์การทำบัญชีครัวเรือน ข้อมูลจากปัญหาและความต้องการของประชาชน กำหนดการพัฒนาเป็นแผนงานโครงการต่างๆ จากข้อมูลครัวเรือนตกเกณฑ์จปทในระบบ ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านน้ำดิบเหนือมีครัวเรือนตกเกณฑ์มิติด้านความเป็นอยู่จำนวนสองครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง ครัวเรือนนางนิพาบางสินทุ ได้รับงบประมาณปรับปรุงที่อยู่อาศัยจากกาชาดจังหวัดลำพูน และทีมปฏิบัติการตำบลน้ำดิบรวมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าซางมอบเครื่องอุปโภค ครัวเรือนนายสร้อยทองจอมพงศ์ทีมปฏิบัติการตำบลน้ำดิบร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอป่าซางมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และญาติให้ความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัย ใช้ข้อมูลแผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมและการทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านที่ครอบคลุมทุกมิติ บ้านน้ำดิบเหนือมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชนในหลายๆด้านเช่น การใช้สื่อโซเชียลมีเดียประชาสัมพันธ์หมู่บ้านให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น การใช้ไลน์เพื่อสื่อสารกันระหว่างแกนนำในหมู่บ้านเพื่อการวางแผนพัฒนาหมู่บ้าน การใช้แอปพลิเคชันคลิกชุมชนเพื่อศึกษาหาความรู้ต่างๆโดยเฉพาะในด้านอาชีพเสริมสำหรับสตรี ระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านน้ำดิบเหนือมีกลุ่มอาชีพผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชนได้แก่ กลุ่มกระเทียมดอ กลุ่มไข่เค็ม กลุ่มถั่วเน่าเมอะ กลุ่มแคบหมู และกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างอาชีพของคนในหมู่บ้านที่ต้องการฝึกอาชีพ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ด้านต่างๆที่สนใจอยู่เสมอ โดยได้เชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนในหมู่บ้าน สามารถนำไปต่อยอดการใช้ประโยชน์ได้มีการวางแผนการจำหน่ายหาสถานที่จัดจำหน่ายในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง และนำรายได้จากการจำหน่ายมาหมุนเวียนต่อยอดการดำเนินงานของกลุ่มต่อไป บ้านน้ำดิบเหนือมีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาลได้แก่ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านน้ำดิบเหนือซึ่งได้รับการพัฒนาเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการกองทุนแม่ได้ไปศึกษาดูงานหมู่บ้านกองทุนบ้านดอนมูลหมู่ที่แปดตำบลปวงอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน โดยได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่จำนวน แปดพัน บาท ในห้วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นอกจากนี้กองทุนชุมชนและกลุ่มอาชีพบ้านน้ำดิบเหนือในแต่ละปีจะมีการจัดสรรผลกำไรและส่วนหนึ่งได้จัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิกให้สวัสดิการให้กับผู้สูงอายุและมอบของเยี่ยมให้กับสมาชิกสมทบกิจกรรมสาธารณะของหมู่บ้านในโอกาสต่างๆเป็นต้น การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน บ้านน้ำดิบเหนือมีผลการประเมินหมู่บ้านอยู่ในระดับมั่งมีสีสุขและผลการประเมินความสุขมวลรวม จี วี เอช อยู่ในระดับอยู่เย็นเป็นสุข กิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน นวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้านของบ้านน้ำดิบเหนือที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านคือ งานศพปลอดเหล้าปลอดอบายมุข โดยหมู่บ้านน้ำดิบเหนือตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางพบว่างานฌาปนกิจศพแต่ละงานที่ผ่านมาจะขาดเสียไม่ได้คือการนำเหล้าหรือของมึนเมาอย่างอื่นมาเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงานซึ่งเกือบจะเป็นประเพณีไปแล้ว เพิ่มภาระความสูญเสียเงินทองกับญาติของผู้เสียชีวิตที่สิ้นเปลืองเงินทองในการจัดงานศพตามประเพณีแล้วยังมาสิ้นเปลืองนำเงินมาซื้อเหล้าหรือของมึนเมาอย่างอื่นมาจัดเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงานอีกด้วย ดังนั้นชมรมผู้สูงอายุร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำดิบร่วมกับแกนนำชุมชนทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าอาวาสวัดโบสถ์น้ำดิบผู้นำชุมชนและประชาชนในหมู่บ้านได้ร่วมระดมแนวคิดเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวจึงได้จัดทำโครงการงานศพปลอดเหล้าปลอดอบายมุขนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นหมู่บ้านต้นแบบปลอดเหล้าในงานศพ สอง เพื่อเป็นการไว้ทุกข์แสดงความโศกเศร้ากับญาติที่เสียชีวิต สาม เพื่อเป็นการทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใสเป็นการลดละเลิกอบายมุข สี่ เพื่อเป็นการดำรงไว้ในสถาบันครอบครัวที่อบอุ่น ห้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในการจัดงาน โดยจะงดเหล้าและงดเว้นการเล่นการพนันในงานเพื่อให้เกิดเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบทอดต่อกันไป จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่าเจ้าภาพและผู้มาร่วมงานมีความยินดีพึงพอใจมาก ในช่วงแรกๆของการดำเนินงานก็มีเสียงบ่นบ้างเล็กน้อยแต่พอเห็นป้ายรณรงค์งานศพปลอดเหล้าปลอดอบายมุขและการประชาสัมพันธ์ในงานก็มีความเข้าใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี บริเวณรอบบ้านที่จัดงานศพก็ไม่พบขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปัจจัยแห่งผลสำเร็จในการดำเนินงานงานศพปลอดเหล้าปลอดอบายมุข หนึ่ง ต้องเน้นประชาสัมพันธ์และติดป้ายรณรงค์ภายในงาน สอง ประสานผู้นำชุมชนในการเอาจริงกับการดำเนินงาน สาม เจ้าอาวาสวัดกล่าวชื่นชมเจ้าภาพในการจัดงานศพที่ปลอดแอลกอฮอล์และอบายมุขเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูคุณงามความดีเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนที่มาร่วมงานเกิดความตระหนัก และเพื่อเป็นการอุทิศบุญกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไป จบการนำเสนอค่ะ
โอ้ ป่าซาง ดินแดนความหลังนี่ช่างมีมนต์ใครได้ไปเยือนยากที่จะเลือนลืมได้สักคนคล้ายว่าป่านี้มีมนต์โดนหัวใจให้พี่ใฝ่ฝัน